สวัสดีครับ ท่าน หมาจะไปเหรอ ถ้าจะไปก็ขึ้น อ่ะ ขึ้นแล้วก็นั่งลง เออ นั่งดีๆ จะไปด้วยเนาะ หมานี่ อ่ะ สวัสดีนะทุกท่านนะ ผมก็อยากจะถามความคิดเห็นของ FC ส่วนใหญ่เนาะ นะครับ พอดีว่าเมื่อวานเนี่ยพ่อนะก็ได้มาขอนี่นะทุกท่านนะ ขอแผ่นหลังคานี่นะ ขอแผ่นหลังคานี่เอาไปมุง บ้านกระท่อมปลายนานะทุกท่าน บ้านกระท่อมปลายนานะครับ ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ท่านก็ได้ให้มาแล้วล่ะนะครับ ทางผู้ใหญ่ใจดีท่านบอกว่า ถ้าอยากจะมุงหลังคา อันคอกวัวข้างล่าง แล้วก็แกจะทำเป็นที่นอนเนาะ หรือว่าแกจะทำเป็นเถียงนานั่นแหละ เถียงนาแล้วแกนอนอยู่ตรงนั้น เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ย พ่อกับแม่ผมไม่ค่อยได้นอนนะทุกท่าน เพิ่นนอนเฝ้าวัวเฝ้าควายอยู่ด้านล่างนะ เฝ้าทุ่งนา เฝ้าโซลาร์เซลล์นะครับ บ้านอยู่ด้านบนเนี่ย แกไม่ค่อยได้นอนนะ หลานนอนคนเดียว บ้านอยู่ด้านบนเนี่ย มันว่าง่ายๆ ผมก็เข้าใจพ่อกับแม่อยู่ มันหนวกหูทุกท่าน หลานเล่นเกมด่ากันในเกมเสียงดังมากเลยนะ มันนอนไม่หลับ พ่อกับแม่บอกนอนไม่หลับ หลานมันเล่นเกมเสียงดัง ไม่รู้จะว่ายังไง บอกมันก็บอกไม่ได้ มันก็เลยหลบภัยไปนอนอยู่ด้านล่างโน่นนะฮะทุกท่าน เมื่อเช้าพ่อก็เดินมาถามผมอยู่ ว่าขอแผ่นหลังคาของเฮียปิงเนี่ยเอาไปมุงเถียงนาน้อยด้านล่างได้หรือเปล่า พ่ออยากได้แค่ห้าแผ่น พ่อบอกอย่างนี้ พ่ออยากได้แค่ห้าแผ่น ส่วนที่เหลือเป็นคอกควายเนี่ย พ่อจะหาซื้อผ้าใบเอานะ ผมก็เลยว่าจะถาม FC ว่ามีความคิดเห็นยังไงเนาะ มันสมควรหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ แต่ว่าทางผู้ใหญ่ใจดีท่านก็ไม่ขัดหรอกนะ ท่านก็อนุญาตให้ใช้งานได้นะ ใช้ให้เกิดประโยชน์ ท่านก็ดีใจนะ ก็แต่ว่าความคิดเห็นของ FC ส่วนใหญ่เป็นยังไงเนาะ ยังไม่ได้ถามเลยนะครับ ก็อยากจะสอบถามเหมือนกันนะครับ พอรอบก่อนก็เอาไปทำหลังคาห้องน้ำสองแผ่นเนาะ รอบก่อนก็ทางเฮียปิงให้มาก็สองแผ่นนะทุกท่าน ไปทำหลังคาห้องน้ำอันนู้นนะฮะ ก็คือตัดครึ่งเนาะ ผมตัดแบ่งครึ่งสองแผ่น สองแผ่นครึ่ง ตัดหนึ่งแผ่น โอนสองแผ่นเลยเนาะ มันใช้สองแผ่นนะ ตอนนั้นผมก็เอาไปมุงหลังคาทำให้พ่อนะ สองแผ่นนะ เพราะฉะนั้นก็มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาเนาะ FC ทุกท่านเนาะ นะครับ หลังคาที่เฮียปิงส่งมาก็มีบางแผ่นก็สั้น บางแผ่นก็ยาวนะทุกท่าน แผ่นสั้นแผ่นยาวสลับกันไปนะครับ พ่ออยากจะมุงหลังคา เห็นขึ้นโครงเอาไว้หลายวันแล้วนะทุกท่านนะครับ ขึ้นโครงเอาไว้หลายวันแล้ว เมื่อเช้าแกก็ถามว่าขอกับผู้ใหญ่ใจดีให้หน่อยได้ไหมหรือยังไง ผมก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยวลองถามให้ แล้วแกจะทำ ถ้าไม่ได้แกก็จะไปซื้ออันนี้นะ แกบอกไปซื้อผ้าใบเอา ก็ผมถามเมื่อเช้าว่าทำไมอันไม่ซื้ออันนี้ ไม่ซื้อหลังคา แกบอกไม่มีเงินวะ เดี๋ยวไม่เป็นไร นี่ก็เป็นรถมอไซค์ที่ผมเอาให้พ่อไว้ขี่นะ ไม่รู้มันยังใช้งานได้หรือเปล่า เออ ยังใช้งานได้หรือเปล่านี่ รถคันนี้นี่ อ้าว ทำไมไฟท้ายมันหล่นแล้ว อ้าว ไปใช้วันเดียวไฟท้ายหายพี่น้อง นี่ หน้ากากไฟท้ายหาย โอ้ ขี่วันเดียวไฟท้ายหาย ไม่ใช่ล้มมาบ่นี่ สตาร์ทยังติดอยู่หรือเปล่านี่ อ่ะ โอเค ยังติดอยู่ สงสัยมันหล่นนะทุกท่าน เพราะว่ามันไม่แน่นนะ ยึดไม่แน่น หน้ากากรถเพิ่นก็ไอ้นี่แล้วเนาะ ไฟท้ายมันหายนะทุกท่านเนาะ โบไปนิดนึง ฮะ ก็ลองคอมเมนต์กันนะทุกท่านว่าสมควรหรือไม่สมควรเนาะ นะฮะ อันนี้คุณพ่อก็ขึ้นโครงเอาไว้แล้วนะฮะ ขึ้นโครงอยากเอาหลังคามาใส่นะครับ ถ้าไม่มีหลังคาเพิ่นก็จะไปซื้อผ้าใบเหมือนเพิ่นทำอยู่ข้างบนนั่นแหละ แต่ว่าผ้าใบอายุการใช้งานของมันก็สั้นเนาะ ประมาณปีหนึ่งก็ได้เปลี่ยนนะทุกท่าน นนพูดแล้วก็จูงควายมาแล้วนน โน่นโซลาร์เซลล์ที่คุณจ๋าส่งมาเนาะนะครับ โซลาร์เซลล์ที่คุณจ๋าส่งมาเพิ่นก็ใช้งานนะ ใช้ได้ดีเลย นี่ก็จูงควายมานะทุกท่าน จูงมาทีละสามตัวบ่ เอามาเยอะไม่ได้เพราะเอามาคนเดียว เอามาทีละสามนะทุกท่าน นี่ตัวนี้ก็เป็นคอกควายนะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะ ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย ควายก็โดนฝนนะ หัวเปียกนะพี่น้อง เพราะนั้นก็ช่วงหน้าแล้งนี่โอเคอยู่นะ ถ้าเป็นหน้าฝนไม่ได้นะพี่น้อง หน้าฝนนี่ควายไม่สบายนะ นี่ตรงนี้เวลาเพิ่นจะอาบน้ำอาบอะไร เพิ่นก็อาบตรงนี้บางทีนะ หรือว่าตักน้ำใส่ห้องน้ำนะ เพิ่นก็มาตักที่นี่ โอ้ ปีนี้จะได้กินมะม่วงด้วยนี่ มะม่วงออกดอกแล้วท่าน โอ้ ปลูกสวยดีนะ มะม่วงต้นไม้นี่ปลูกริมนี่ดีสวยเลยนะ ดูเนี่ย พืชผัก ต้นหมากสีดาก็สวยเลยนะท่าน ต้นพุทราเนอะ สวยเลย เพราะว่ามันได้น้ำไหมตรงนี้ น้ำมันถึงนะพี่น้อง นี่เพิ่นก็นอนนี่นะทุกท่าน นอนนี่ทุกคืน เพิ่นจะลงมาอยู่ ขาดอย่างเดียวนะ ขาดไฟฟ้า โยงไฟฟ้าจากข้างบนลงมาข้างล่างก็จบนะฮะ มันเดินมาเองควายนะ โอ้ นึกว่ามาทีละสาม โอ้ มันเดินมาเองเฉยเลยท่าน ดูแล้ว บรรยากาศดีนะ ด้านล่างนะฮะ ต้นไผ่ตรงนี้ไม่ได้กินเลยเนาะ ต้นไผ่ตรงนี้ไม่สวยนะ สองต้นนี้ ไม่ค่อยได้กินหน่อไม้เท่าไหร่ นี่ แถวนี้มีหนูหรือเปล่าเนาะ นี่นะทุกท่าน โซลาร์เซลล์ ช่วงนี้น้ำก็ยังใสอยู่นะ น้ำยังใสอยู่ ยังไม่ขุ่นนะฮะ นี่ควายก็เริ่มเข้าคอกกันเกือบหมดทุกตัวแล้วล่ะ โอ้ย ตัวนี้ขี้เกียจเดินยังเลย สงสัยจะอิ่ม <coughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำนะทุกท่าน ตะวันตกดินแล้วล่ะ ตะวันลับฟ้าแล้ว หายไปแล้ว ควายน่าจะยังไม่ครบนะ ยังเหลือต้องไปเอาอีกเที่ยวหนึ่งนะนี่ ดูทรงแล้ว นี่ก็เป็นกองฟืนนะทุกท่าน เอาไว้ก่อไฟทำกับข้าว นี่ถ้า <coughs> กี่ตัวเนี่ย ครบหรือยังเนี่ย สอง สี่ หก เจ็ดตัว โอ้ ครบแล้ว ครบแล้ว อ่ะ เจ็ดตัวครบแล้ว โอ้ บรรยากาศดีนะท่าน ดูท้องฟ้าเป็นเส้นๆ นะพี่น้อง บรรยากาศดีนะ ลมแรงมากเลยตรงนี้นะ ลมอยู่ตลอดนะทุกท่านนะ ลมแรงแรงนะพี่น้องเอ้ย เออ ลมนี่หายห่วงเลย นี่ข้าวนี่ก็จะสวยนะตรงนี้ ตรงหลังห้องน้ำนี่ข้าวก็จะสวยเป็นปกตินะ ดูข้าวสวยเขียวเลยแถวนี้นี่ มันได้ปุ๋ยนะทุกท่าน ปุ๋ยคอกวัวคอกควายนะ ส่วนรถคันนี้ก็ใช้ดีมากๆ เลยนะ ต้องขอขอบคุณนะฮะ ผมที่ซื้อรถคันนี้ให้ <laughs> โอเคครับผม ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ